เอาละครับกลับมาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะฮะตอนนี้ทั้งสองทีมเลยนะครับมีศูนย์คะแนน ไม่เป็นไรโอกาสยังเปิดอยู่ทั้งสองทีมนะครับเรายังมีกำแพงเดี่ยวกับกำแพงทีมนะครับมีสิบและสี่สิบคะแนน
ครับ
เราจะเริ่มเล่นจากกำแพงเดี่ยวกันก่อนนะฮะ
ครับ
และทีมที่ต้องเล่นกำแพงเดี่ยวก่อนนะครับได้แก่ทีมสีแดง
หันมาซะน่ากลัว
ลมลมใส่เลยเนี่ย
ใจไม่ดีเลยอ่ะ
ทำไม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ตื่นเต้นอ่ะ
กลัวเหรอ
กลัว
อ้าวเมื่อกี้เห็นคึกๆอยู่เลยพร้อมไหมครับ
พร้อมฮะ
โอเคเอางี้แล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ
เหรอ
ผมสงสารพี่
ครับ
เอาอุปกรณ์ไปหน่อยแล้วกัน
อะไรครับ
อ่ะเชิญอุปกรณ์ ต้องบอกพี่ผัดไทยก่อนไม่ต้องกลัว
กลัว
ทุกเกมนะฮะมีการ test ก่อนแล้วทุกครั้ง
ครับ
คนที่ test ตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
โอ้ย
นะฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนี้ มานี่ อ่าเชิญครับ
อะไรกันนะกันนาเนี่ย
สู้พี่สู้
โดนได้อยู่ตรงนั้นครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
กูมองไม่เห็น
<laughs> พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
นั่นมันหัวหนอนครับไม่ใช่หัวสิงโตพี่จะเดินชัดไปไหนเธอกลัวและกังวลมากครับแต่เธอก็สามารถนำหัวหนอนของเธอผ่านรูกำแพงเราไปได้ แต่ไปได้แบบผิดกติกาชัดๆดูเถอะครับว่าเดินเลยเขต play area ไปขนาดนั้นทีหลังไปรอหน้าผ้าม่านเลยดีกว่าครับพี่ผมว่า
จริงๆเนี่ยถือว่าเก่งมากนะรอดไปได้แบบนี้แต่อย่างที่บอกนะครับว่ากติกาของเราเนี่ยห้ามเลยเส้น play area ออกไปนอกพื้นที่
ครับ
แล้วคุณวิ่งออกไปแบบนี้นี่
ครับ
ไม่ได้นะฮะ
ครับ
ถือว่าถูกตัดสิทธิ์นะฮะรับไปศูนย์คะแนน เดี๋ยวดูทีมนี้ดีกว่า ดูทีมนี้ก็ทำได้ อย่าร้องไห้อย่างงอแงนะฮะนิ่ง
เดี๋ยว
นิ่ง โอเคนะฮะตอนนี้โอกาสอยู่ที่สีน้ำเงิน
เดี๋ยวจะดูจะดูทีมนี้ทำไม
เอางี้นะฮะแน่นอนเพื่อจะไม่ให้แบบว่าเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะเรามีอุปกรณ์มาให้เหมือนกันอ่ะเชิญอุปกรณ์
อุปกรณ์ด้วยเหรอคะ ว้าว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยมากกว่าครึ่งต่อครึ่งเลย
เชิญครับ
อุ้ย
เอาละฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area พร้อมไหม คุณเจเน็ตเขียวพร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมล่ะครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้ว
มันใหญ่
กำแพ
ไปแล้ว
งซ่า
เว้ย เว้ย
ดอกอะไรมันจะบานขนาดนั้น เป็นดอกไม้ที่คุณเจเนเขียวต้องเอารอดไปให้ได้ในองศาที่ถูกต้องตามรูครับและดูเอาเถอะครับว่าเธอเอียงคอเอากลีบเข้าไปได้อย่างถูกต้องแม่ ดอกใหญ่ขนาดนี้ยังเอาผ่านไปได้คราวหน้าจะยกมาทั้งกระถางดูซิว่าจะผ่านไปได้อีกหรือเปล่า
เย้
นี่ไง
เป็นไงล่ะ
ใช้สมองเป็นยังไงไอ้พวกใช้สมอง
เออ
เขาได้คะแนนเขาได้คะแนน
เอา เอา
เขาได้คะแนน เชิญเชิญประจำที่ประจำที่ประจำที่นะฮะ
จะบอกให้วิศวะกับหมอของเรากศน
ประจำที่ฮะ
เฮ้ย
โอเคนะสรุปคะแนนนะครับแน่นอนนะครับสีน้ำเงินนะครับรับไปสิบคะแนน ทุกอย่างยังไม่แน่นอนนะฮะยังไม่แน่นอนเพราะยังมีกำแพงทีมอยู่นะครับและกำแพงทีมนะครับทีมที่ต้องเล่นก่อนคือทีมสีน้ำเงิน พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
play area พร้อมไหม พร้อมไหมครับสีน้ำเงิน
พร้อมครับ
พร้อมครับ พร้อมนะฮะเก็บสี่สิบคะแนนนี้ให้ได้คุณเข้ารอบทันทีนะฮะพร้อมแล้วกำแพงซ่า
ว้าว
เชิญครับเดี๋ยวไปดูภาพช้าก่อนนะครับว่ามีอะไรที่ต้องตัดสินกันหรือเปล่าไปชมครับ
ภาพช้ามาเลยครับรูนี้ครับเป็นภาพคนยืนชิดกันและอีกหนึ่งคนต้องขึ้นไปนอนลอยตัวอยู่ด้านบนแบบนั้นซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีใครอาสาขึ้นไปครับก็เลยต้องเรียงตัวรอดกันไปก่อนอย่างที่เห็นแบบนี้แม้จะผ่านมาได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีคะแนนให้หรือเปล่านะจ๊ะ
เห็นมันเป็นอีกรูป
มันต้องมันต้องเป็นรูปนี้
ทำไมการใช้สมองมันเดินต่อต่อได้นะ
นี่ไง
นี่เรื่องใช้สมอง
ช่วงนั้นสมองมันคิดไม่ทัน
นี่ไง ไม่เป็นไรนะฮะ เรามีความยุติธรรมนะครับ แบบนี้ถือว่าถ้าไม่เป๊ะ ถ้าไม่ถูกต้องนะฮะ ตัดคะแนนนะฮะเหลือ ยี่สิบ คะแนน
โอกาสยังมี โอกาสยังมี
ยังมีลุ้นอยู่ ยังมีลุ้นอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโอกาสอยู่ทางคุณแล้ว ถ้าคุณรอดได้ เข้ารอบ พร้อมนะครับ กลัวอยู่ไหม
กลัวครับ
ยังกลัวอยู่นะฮะ
หากน้องได้รู้
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เชิญที่ play area
เดี๋ยวเราต้องปรับเปลี่ยนเดี๋ยวเราต้องปรับเปลี่ยน
เซอร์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 โอ้โหโอ้โหวิดพื้นด้วย
โอ้โห ฟิตฟิตฟิต
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวแรงหมด
นะฮะ
โอ้โห
ตอนเล่นเดี๋ยวแรงหมดตอนเล่น
ฟิตนะฮะ
หลังยอกอ่ะ
พร้อมไหม สีแดงพร้อมไหม
พร้อม
โอกาสสุดท้ายแล้วนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
เป็นหัวหน้าทีมหญิงที่ฟิตจริงๆครับคุณผัดไทยเนี่ยดูนะครับกำแพงนี้เกือบจะผิดกติกาอีกครั้งสังเกตนะครับว่าซ้ายขวาเข้ารูได้ตามกฎแต่คุณผัดไทยเธอเดินขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมครับแต่โชคดีที่คราวนี้ขาเธอยังติดอยู่ใน play area ก็เลยถือว่าผ่านไปได้นี่ถ้าปล่อยให้นานกว่านี้ผมว่ามีหวังเดินถึงปากซอยแล้วครับงานนี้
เมื่อสักครู่นี้นะฮะได้มีการ play tape ดูในหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆมุมแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ผมจะเป็นปัญหาเสมอ
ขายังอยู่ในขอบไม่เป็นไรค่ะ
ถือว่าขาเนี่ยยังอยู่ในขอบข้างหนึ่ง
ให้กันไป
ถูกครับ
ข้างหนึ่ง
ข้างเดียวก็แค่
ข้างเดียวนะฮะ
ยี่สิบคะแนน
ข้างเดียวครับ
เพราะฉะนั้นถือว่า
เสมอกันเหรอ
ได้คะแนนนะครับสี่สิบคะแนน
เย้
แน่นอนนะครับทีมที่เป็นแชมป์คือทีมสีแดง และของรางวัลที่ทีมสีแดงจะได้รับนะฮะนั่นก็คือเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยรางวัล โอเคนะครับนอกเหนือจากเงิน หนึ่งหมื่น บาทและถ้วยรางวัลที่แชมป์ได้รับแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับว่าพวกเขาทั้งสามคนนะฮะจะสามารถฝ่ากำแพงโบนัสนะฮะเพื่อไปชิง หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวกลับมานะครับกับเกมกำแพงซ่า